สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับเจอกันในคลิปที่2นะครับ จะเป็นฮานอยมัดรวม3นอยนะครับแนวทางเลขเด่นตารางนะครับผมงวดประจำวันที่14ตุลาคม2567นะครับ สำหรับแนวทางของเรานะครับพี่ๆแนวทาง ฮานอยพิเศษเนาะ ผลที่ออกนะครับ60297นะครับพี่ๆเนาะในรอบแรกของเราเนี่ย เราให้630เนาะที่ผมเจาะให้ ก็ออก602นะครับพี่ๆก็รอบแรกเนี่ยในตัวเจาะไม่มาเนาะแต่ว่าท่านใดที่จับวินตารางนะครับ602แล้วก็02เนาะแตก3ตัวนะครับ ก็มีพี่ๆสมาชิกหลายท่านนะครับที่ชื่นชอบในการจับเลขวินเนาะเมื่อวานนี้ก็มีพี่ๆคอมเมนต์มาว่าวันก่อนก็มีโชคในเลขตารางเนี่ยทั้ง2รอบเนาะนะครับวันนี้ก็มาแล้วรอบแรกนะครับก็ยินดีด้วยถ้าเกิดจับวินตาราง ชุด3ตัวนะครับ ฮานอยปกตินะครับ964กับ70ในรอบนี้ท่านใดเอา6ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่64ตรงๆเน้นๆนะครับเนาะหรือท่านใดที่จับวินตารางก็เข้าไปที่64นะครับก็ยินดีด้วยนะครับในมาในตัวเจาะเนาะ ส่วนในรอบ VIP นะครับ17652ในรอบนี้ของเรา76ไม่มีนะครับพี่ๆเนาะ ในตัวประกบคู่ไม่มีใครรูดที่6เข้าไปที่76นะครับ ก็ถือว่ามาสายรูด2รอบนะครับเจาะ1รอบนะครับพี่ๆก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่มีโชคก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับ ส่วนแนวทางวันที่14นะครับตุลาคมก่อนไปรับชมนะครับฝากคำเตือนทุกท่านแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับ วันนี้ผมให้ไปที่เลข1เลข5เลข3เลข7เลข6นะครับพี่ๆ36175นะครับ ปิดท้ายนะครับผมปิดท้ายด้วยเลข0นะครับ สายวิ่งสายรูด นะครับสายวิ่งสายรูดให้ไปที่เลข1นะครับวิ่งไปที่1รูดไปที่เลข5นะครับเนาะวันนี้ชอบ5นะครับในโค้งสุดท้าย10 10 16 17 13 50 56 57 53 3ตัวให้ไปที่5 1 7นะครับ1 5 3นะครับผม1 5 1 7แล้วก็1 5 3เรา3ตัว ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ17 13 57 53นะครับพี่ๆเนาะ ก็นะครับชื่นชอบในถ้าเป็น4ตัวเนี่ยชื่นชอบใน17 1735นะครับพี่ๆเนาะท่านใดที่ชื่นชอบในการจับ ประกบคู่ก็ใน4ตัวเนี้ยถือว่าชื่นชอบนะครับแนวทางวันนี้เนาะขอให้มาก็แล้วกันนะครับ นี่เลย1กับ5นะครับท่านใดชื่นชอบในการจับเลขวินก็ตามนี้เลยนะครับวันนี้ก็ขอให้แนวทางเนาะมาเด้งๆปังๆทั้งสายวิ่งสายรูดแล้วก็สายจับวินนะครับ ก่อนออกไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ